สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ยสะอ่อนธรรมชาติงามหลาย ข้าวลมพัด พ่อใหญ่ก็ตัดหญ้าอยู่หัน ลมพัดงามหลายค่ะมาให้มานามาทงให้ทงนาเนาะโอ้ย ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ พี่น้องค่ะสบายอกสบายใจ อีหยังกับบ่คืออยู่ทงให้ทงนาของเขา พ่อใหญ่ตัดหญ้า เสียงดังเสียงดัง ย่างหนีจากพ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่ตัดหญ้าเสียงดัง โอ้ยเย็นสบายเย็นสบายพี่น้องค่ะ ข้าวเขียว เย็นสบายเลย ลมพัดวีวีอยู่พี่น้องเห็นบ่คะเนี่ย ลมพัดเข่าวีวีอยู่ โอ้ยมาสูดโอโซนนำกันมาสูดโอโซนนำกัน พ่อใหญ่ตัดหญ้าเสียงดังแน่จักน้อยย่างหนีแล้วก่อน นี่ค่ะ ธรรมชาติ ทุ่งข้าวสีเขียวอันนี้ล่ะคือความภูมิใจของ ชาวไร่ชาวนาเฮา ภูมิใจหลายเสียงดังแข่งกับพ่อใหญ่ได้นี่ พ่อใหญ่เสียงดังดัง โอ้ยสะอ่อนหลาย ย่างหนีพ่อใหญ่อีกก่อน ย่างหนีพ่อใหญ่อีกก่อนเด้อ โอ้ยพูดพูดพูด ย่างไปใส่ก็มีแต่ข้าวเขียว พี่น้องค่ะ สุดฤทธิ์สุดเดชโอ้ยบรรยากาศ ท้องทุ่งไฮ่นาเฮานี่ มีแต่สวยมีแต่งามผุนพ่อใหญ่ก็ตัดหญ้าแกดแกดอยู่ เขากำลังสิตั้งท้อง เพื่อนเพื่อนค่ะเขากำลังสิตั้งท้อง หูยลมพัดลมพัดเหมือนยุคเก้าศูนย์เลยพูดนะพูดนะ น้ำ บ่กล้าลงน้ำ ยุคเก้าศูนย์เฮาเลยพูดนะพี่น้องค่ะปีนี้ล่ะข้าวงามงามที่สุดที่เห็นมา จ้ะ โอ้ยนี่นี่ค่ะใบข้าว ใบข้าวใบข้าว แข่งกับพ่อใหญ่เนาะแข่งกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อันนี้ ตัดหญ้าดังแก๊ดแก๊ดอยู่ เราทำความสะอาดนะเรา พี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นตอนนี้ ลมพัดวีวี ลมพัดวีวีพี่น้องค่ะมีความสุขมีแห้งหลาย อันไหนจะสุขเท่าพูดนะพูดนะ ธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงาม เนาะพี่น้องค่ะ โอ้ยพ่อใหญ่ตัดหญ้า เสียงดังเนาะ คือว่าตัดค่อยๆแน่หญ้าแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะมาให้กำลังใจ ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณที่มาเอาบรรยากาศนำกัน โอ้โอ้โอ้สดชื่นสดชื่น